またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
ตอน การสำรวจยาน การชิงบอล ผู้ลักลอบ
ขอกล่าวทักทายผู้เข้าสอบทุกคนที่สามารถผ่านเข้ารอบมาได้ และทั้ง สี่สิบสอง คนที่อยู่ณที่นี้ คือผู้ที่ผ่านรอบสองมาได้แล้ว จุดหมายปลายทางต่อไปนั้น เราจะไปถึงเวลา แปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้
โอ้ปีนี้มีลุ้นเหมือนกันนั่นเนี่ยทุกคนฝีมือเยี่ยมๆทั้งนั้นเลย
อ๋อท่านเนเทโร่ถ้าไม่รีบกลับไปที่สภากรรมการเดี๋ยวการประชุม
อืม โอ้ยก็หาคนมาแทนฉันก็สิ้นเรื่อง
แต่ว่า
ก็ใช่ทำไงได้แล้วมันเกิดอุบิเหตุนี่นะไม่แน่มันอาจจะเกิดปัญหาอะไรอีกฉันขออยู่ดูสถานการณ์ก่อน
แต่ว่าท่านประธานท่านประธานกรรมการนะครับ
อืม เฮ้ย
จนกว่าจะถึงจุดหมายต่อไป เราจะให้ทุกคนพักผ่อนตามสบาย เอาละแยกย้ายกันไปได้แล้ว
ไปไปไป
ไปไปแล้ว
ตามสบายเหรอ
ฮะก่อน เราไปสำรวจให้ทั่วเรือเหาะกันเถอะ
อืม
อืม
ว้ามันช่างครึกครื้นดีจริงๆเลยนั่นนี่
อ้ายคลึกครื้น
อืม
นี่คุณราปิก้าไปสำรวจยานเหาะด้วยกันมา
ไม่อะฉันขอตัวดีกว่า
อ๋อเหรอแล้วเลโอริโอล่ะ
ฉันก็ขอตัวเหมือนกัน ไม่มีเรี่ยวแรงเหลือเฟือเหมือนนายนี่ ไปกันสองคนเถอะนะ
อืม งั้นฉันไปก่อนนะ
แหมเรี่ยวแรงอย่างกระช้างสารยังไงฉันก็ขอนอนเอาแรงก่อนดีกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
ฉันก็เหมือนกัน วันนี้ทำไมมันถึงได้ยาวนานอย่างนี้นะ มีเวลาพักก็ขอนอนเอาแรงก่อน
ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะ เพราะไม่แน่ว่าที่นี่อาจจะเป็นสนามสอบที่สามก็ได้แต่ที่เขานัดไว้ก็แค่ให้เราไปถึงตอนแปดโมงเช้าพรุ่งนี้ ถ้ามัวแต่นอนแล้วปล่อยให้เขาสอบกันเสร็จก่อนก็ไม่มีใครจะช่วยอะไรได้ ถ้าอยากจะสอบในรอบต่อไปพวกนั้นก็ควรจะพึงระวังเอาไว้ตลอดนะ พูดก็ไปนั่นนั่งเกรงไส้สโลสเลไปเลย
จะไปไหนกันก่อนดี
โถ่เอ้ยถามได้ก็ต้องไปที่ห้องคนขับก่อนสิ
งั้นเหรอ
อืม เฮ้
มีอะไรเหรอคิรัว
เออไม่มีอะไรหรอก นี่ไงเห็นมา
แต่ว่ามีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามเข้านะ
ก็เราต้องมาสำรวจไงเล่าเข้ามาเถอะ
คิรัว อ๋อ ฮะ
วันนี้คลื่นลมสงบไม่มีอะไรน่าห่วง ช่วงกลางคืนทุกอย่างราบรื่นที่น่ากลัวที่สุดก็คือหลับในถ้าตอนนี้มือว่างก็ช่วยชงน้ำชาให้หน่อยสิ
ไอ้แค่น้ำชาชงเองไม่เป็นเหรอไม่ได้เป็นง่อยซะหน่อย เออแต่ว่าเพื่อตอบแทนที่ให้เข้ามาสำรวจเราจะชงให้ก็ได้นะ เฮ้ย
<laughs>
เจ้ย
โอ้
โถ่
ย
เอ้ยถ้าหัวห้ามไม่อยากให้เข้าทีหลังก็ล็อกกุญแจไว้แด่หน่อย เฮ้ย
โดนด่าซะแล้วล่ะ
ซึมเลยเหรอรีบไปกันต่อเถอะนะ นี่คิดว่ายังไงอะ
ผู้เข้าสอบปีนี้เหรอ
ใช่ ถึงฉันจะเคยบอกว่าทุกคนสอบตกหมดก็เถอะนะ ก็ปีนี้มีแต่พวกกระดูกเหล็กทั้งนั้นน่ะ แถมยังมีหลายคนที่ส่อแววถ้าจะรุ่งซะด้วยคุณซาโตสึคิดว่ายังไงอะ
อืมนั่นน่ะสินะปีนี้พวกเด็กใหม่แจ๋วๆหลายคน
อ๋อคิดเหมือนกันเลยฉันว่านะเบอร์สองร้อยเก้าสิบสี่น่ะมีแววมากกว่าใครเพื่อนเลยอะ แต่ก็ไม่ได้แอบเชียร์เป็นพิเศษแล้วนะคะ
ที่ชอบว่าหมอนั่นรู้วิธีทำซูชิใช่เปล่า
แต่ผมแอบเล็งเบอร์เก้าสิบเก้าเอาไว้นะครับ กลิ่นอายของเขาไม่เหมือนใคร มีความสามารถรอบตัว ท่าทางต้องเคยฝึกฝนมาจากที่ไหนแน่
หมอนั่นน่ะทั้งดื้อทั้งเอาแต่ใจต้องเลือดกรุ๊ปบีแน่ๆเลยใครอยู่ด้วยซวยตายชัก อ่ะแล้วบูฮาร่าล่ะ
ของฉันเหรอเขาจะไม่ใช่เด็กใหม่นะแต่ที่ท่านถูกใจต้องเป็นเบอร์สี่สิบสี่อ่ะ เมนจิก็คงรู้สึกใจมะตั้งแต่เราเจอหน้าหมอนั่นเขาก็ปล่อยรังสีฆ่าฟันออกมาตลอดเลย เป็นจิตสังหารที่รุนแรงจนสะกดไว้ไม่อยู่
แน่นอนฉันเองก็รู้ และที่ฉันเกิดเสียศูนย์ที่จริงก็เพราะหมอนั่นน่ะละ หมอนั่นน่ะคอยจ้องหาเรื่องฉันตลอดเลย
ผมเองก็เจอแบบนั้นเหมือนกัน
คุณซาโตสึก็โดนด้วยเหรอคะ
จะว่าไปแล้วหมอนั่นกับพวกเราก็เหมือนตัวตุ่นอยู่ในรูเดียวกันเพียงแต่เขาน่ะชอบอยู่ในที่มืดมิดยิ่งกว่าเราเท่านั้นเอง พวกเราฮันเตอร์ในใจลึกๆก็ต้องการหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมสำหรับเขาแล้วสนามสอบฮันเตอร์อาจจะเป็นที่สำหรับหาคู่ที่เหมาะสมก็ได้
หาคู่ที่เหมาะสม
มันเป็นคำพูดในกีฬาต่อสู้ที่เรียกว่าคาราเต้ของประเทศทางตะวันตกการได้แฝงตัวตามที่ต่างๆและคอยค้นหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและเหมาะสมจนเจอเป็นการท้าทายและได้ฝึกฝนฝีมือมาในตัวหมอนั่นเป็นตัวอันตรายในช่วงเวลาที่พวกเราต้องเหยียบเบรกแต่หมอนั่นกลับเป็นประเภทที่ต้องพุ่งทะยานเข้าไปข้างหน้าให้สุดๆอย่างนั้นแหละนะ
ที่จริงก็ไม่เห็นสนุกสักเท่าไหร่เลย
เหรอ แต่ฉันว่ามันสนุกออกจะตายไปนะ ฮะคิรัวดูสิดูสิ
ฮะ
โอ้เป็นไง ว้าวสุดยอดเลย เหมือนอัญมณีเลยนะเนี่ย
นายไม่เคยเห็นวิวตอนกลางคืนเลยไงก่อน
ตอนนั้นคุณคิริโกะก็พาฉันบินบนท้องฟ้าเหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยมีไฟให้เห็นแบบนี้เลยแล้วคิรัวล่ะ
บ้านฉันน่ะมีเครื่องบินส่วนตัวนะ
โอ้โห
เคยเห็นมันนับไม่ถ้วนแล้ว
งั้นนายคงจะรวยน่าดูสิ
ถ้าไม่มีก็คงลำบากเพราะบ้านฉันมันอยู่ไกลทุกด้านมีแต่ภูเขาล้อมรอบ
ฮะ
มีลูกน้องอยู่สักประมาณสองร้อยเห็นจะได้
บ้านนายคงจะรวยน่าดูสินะ แล้วพ่อแม่นายอ่ะเขาทำงานอะไรกันเหรอ
เป็นนักฆ่า
ทั้งสองคนเลยเหรอ อ้าว
<laughs> นายนี่ตลกชะมัดเลยคนที่ทำหน้าจริงจังหันกลับมาถามก็มีนายนี่แหละคนแรกอะ
เออเออนี่มันเรื่องจริงไม่ใช่เหรอ
ทำไมนายถึงรู้
ฉันเองก็พอจะดูออกแล้วนะ
แปลกชะมัดเลยนะ นึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ตรงที่ไม่มีใครรู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นซะอีกอะ
มีเสน่ห์งั้นเหรอ
บ้านฉันน่ะทุกคนมีอาชีพเป็นนักฆ่ากันหมดเลย มีใครที่มีเงินมาจ้างไม่ว่าใครก็ฆ่าได้หมดและทุกๆคนก็ตั้งความหวังไว้ในตัวฉันมากด้วย ตั้งแต่เด็กๆน่ะฉันถูกเลี้ยงให้โตขึ้นมาเป็นนักฆ่า แต่ฉันน่ะเกลียดที่สุดเลยชีวิตที่ต้องมีคนมาขีดเส้นให้เดิน ฉันก็เลยพูดออกไปว่าชีวิตฉันฉันจะเป็นคนเลือกเองพ่อแม่พี่น้องก็เลยคลั่งกันทั้งบ้านเลยแม่ฉันนะบอกว่าฉันมีคุณสมบัติจะเป็นนักฆ่าทั้งด่าทั้งขู่แถมน้ำตาไหลพรากพรากทุเรศที่สุดเลยใช่ไหมะพ่อแม่ที่ไหนก็เป็นแบบนี้ สุดท้ายก็เลยทะเลาะกัน
อ๋อ
ฉันน่ะซัดแม่กับพี่คนละทีแล้วก็หนีออกจากบ้านมา ป่านเนี่ยคงตามหาฉันพลิกแผ่นดินแล้ว
เอ้ย
ก็ ถ้าโดนจับได้ก็คงโดนอัดเละถ้าเกิดว่าฉันได้เป็น hunter นะก่อนอื่นจะจับให้หมดทั้งบ้านรับรองได้ค่าหัวรวยเละแน่ๆเลยเรา
อืม คิรัวเนี่ยสุดยอดจริงๆ
อะไรเหรอ
คิรัวน่ะยอดจริงๆนะฉันน่ะไม่เคยคิดอยากมีฝีมือเหนือพ่อเหมือนอย่างที่นายคิดแล้วนะ
งั้นเหรอ นายคงจะหมายถึงที่ฉันบอกว่าจะจับพ่อแม่ฉันเองเหรอ
อืมนายต้องทำได้แน่ละ
นายอย่าเพิ่งด่วนสรุปนักเลยนะนายยังไม่รู้จักพ่อฉันสักหน่อยนึงอะ
อืมแต่ว่าเขาเป็นพ่อของคิรัวไม่ใช่เหรอฉันว่าฉันรู้จักเขานะ
อย่ามาเดาส่งเดชหน่อยเลยนะไอ้เซนส์ของนายมันใช้ไม่ได้ผลไปทุกเรื่องแล้วนะ
เอ๊ะทำไมอ่ะมันก็ดีนะ
โอ้ช่างเหอะไปหาน้ำชาดื่มกันดีกว่าปะ
คิรัว
เฮ้ย
คิรัว มีอะไรเหรอคิรัว คิรัว
ไม่มีอะไรแล้วนะ ไปหาน้ำชาดื่มกันเถอะ
อืม
อืม
เงาแวบๆเมื่อกี้ไม่ใช่ฮิโซกะ มันเป็นกลิ่นอายที่น่ากลัวกว่านั้นมาก ในที่นี้ ยังมีคนที่ไม่นึกกลัวฉันอยู่ด้วยเหรอ
คิรัว
เหรอ
ทำท่าแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เปล่านี่
นี่เราต้องทดสอบอิกิดานะฮะ
ไม่รู้สิ
อืม หรือว่านาย กำลังโมโหเหรอ
ไม่ใช่เพราะนายหรอกนะ
ตรงนั้นน่ะว่างหรือเปล่า
อะไรนะคนไม่ครบอย่างนั้นเหรอ
ครับ ผมเพิ่งนับจำนวนผู้สอบตกรอบสองที่ภูเขาฟูมาทัตสึนะครับ ครับ ท่านี้ก็เลยอยากจะยืนยันให้แน่อีกทีนะครับ
เข้าใจแล้วล่ะ ให้ตายสินี่มันเรื่องอะไรกันนักหนาเนี่ย
มีอะไรเหรอ
เขาแจ้งมาว่ามีคนที่สอบตกลอบเข้ามาบนยานลำนี้ด้วยอะสิ
ลอบขึ้นมาเหรอ
ถ้าท่านประธานรู้ว่าเราเลินเล่อขนาดนี้ พวกเรามีหวัง
รู้แล้วเป็นยังไงเหรอ
ท่าน ท่านประธาน
ไม่ไหวไม่ไหวปีนี้มันน่าเบื่อจริงๆเลย
เอ้ย
โฮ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 
ฮะ เธอชื่ออานิตางั้นเหรอ คืองี้นะฉันชื่อกรณ์ เพื่อนฉันชื่อคิรัว หืม
ฉันน่ะ
หืม
อยากจะเป็นฮันเตอร์นักล่าเงินรางวัล
เพราะว่ามีใครที่เธออยากจะตามจับอย่างนั้นใช่ไหม
ฉันอยากจะแก้แค้น อยากแก้แค้นให้คนที่มันฆ่าพ่อฉัน พ่อของฉันน่ะ เป็นพ่อค้าเร่อยู่แถวๆภูเขาสไปซ์ พ่อฉันออกเดินเรือนำหินเครื่องหอมจากภูเขาสไปซ์เร่ขายทั่วทุกที่เลย และหลังจากนั้น ที่ประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งของของพ่อฉันก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
อ๋อยอดเลยอ่ะ
แต่ว่ามีคนอิจฉาความสำเร็จของพ่อ พ่อค้าเร่ที่เป็นคู่แข่งมันก็เลยจ้างนักฆ่ามาฆ่าพ่อฉัน ไม่ต้องสืบดูฉันก็รู้ ว่านักฆ่าที่มันฆ่าพ่อของฉัน มาจากแก๊งโซดิกตระกูลนักฆ่าชื่อดังก้องโลกที่ใครก็รู้จักดี
ตระกูลนักฆ่างั้นเหรอ เออแล้ว
งั้นเหรองั้นเหรอคงทั้งเจ็บคงทั้งแค้นใจสินะ ฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกเธอดีงั้นเรามาเป็นฮันเตอร์ด้วยกันและทำฝันให้เป็นจริงเลยดีไหม ฉันชื่อว่าเลโอลีโอแล้วเธอล่ะชื่ออะไรฮะ
โอ้โห
บอกได้ไหม
อ๋อเขาชื่ออานิตาครับ
อานิตาเหรอชื่อเพราะจริงๆว่ายังไงล่ะ อย่ามาคุยกับพวกเด็กๆให้เสียเวลาอยู่เลยไปนั่งคุยกันตามประสาผู้ใหญ่ไปนั่งคุยเรื่องความฝันกันต่อด้านโน้นดีไหม
ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะคุยหรอกนะ อย่ามายุ่งกับฉันได้มะ
จะอุ้ย
คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกฉันชื่อคุราปิก้า ฉันเองก็อยากเป็นฮันเตอร์ล่าฆ่าวัวเหมือนกันนะ ฉันว่าเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอก
อย่ายื่นมือเข้ามายุ่งจะดีกว่านะ ยายนั่นน่ะ เขามีธุระกับฉัน
หืม
ฉันได้ยินเสียงร่ำลือมานานแล้ว ว่าการสอบฮันเตอร์ในปีนี้มีคนมาจากตระกูลโซดิกมาสมัครสอบด้วย แปลว่าคิรัวก็
เดาถูกแล้วล่ะ ฉันนี่แหละคนจากตระกูลโซดิกจำไม่ผิดคนหรอก
เธอก็เลยตั้งใจจะมาแก้แค้นถึงได้มาสมัครสอบฮันเตอร์อย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่แล้ว
เธอควรจำไว้อย่างหนึ่งนะ คนที่โดนคนอื่นไหว้วานให้นักฆ่าไปฆ่าคือคนที่สร้างความเจ็บแค้นให้คนอื่นอยู่แล้ว
อภัยให้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆ
หยุดเดี๋ยวนี้
เข้ามาห้ามทำไม ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆคุณตา
อืมจริงอยู่ที่เรื่องระหว่างผู้เข้าสอบด้วยกันมันไม่เกี่ยวข้องกับกรรมการคุมสอบนะ แต่ว่าผู้เข้าสอบหมายเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นคนที่สอบตกรอบสองไม่น่าจะมาอยู่บนยานนี่ เธอคุณสมบัติไม่พอถึงได้สอบตกยังไงก็สู้เขาไม่ได้หรอก
เขาเองก็น่าจะรู้ว่าถ้าแอบลอบขึ้นมาแป๊บเดียวก็ต้องโดนจับได้
ฉันเองน่ะถ้าเกิดว่าฉันสอบตก ก็อาจจะทำแบบนี้กับเขาก็ได้นะ
ฮะ
ไอ้เรื่องแบบนี้ มันไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลงั้นเหรอไม่น่า
อ๋อคิรัวคิรัว
ชี่ มาทำอะไรที่นี่ นายก็เห็นแล้วนี่มีคนตั้งมากมายที่เคียดแค้นฉัน
แต่ว่าคิรัวไม่ได้เป็นคนทำสักหน่อยนี่นะ
ทำไมนายถึงรู้
ฉันรู้กันแล้วกันนะ คุณนิโตะเคยบอกว่าถ้าเราอยากรู้จักใคร ก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาโมโหหรือว่าเสียใจเรื่องอะไรกันแน่ ฉันน่ะอยากจะรู้จักคิรัวให้มากกว่านี้นะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกนะ
แต่ว่า
ขอฉันอยู่คนเดียวได้มะ ไปให้พ้นหน้าเลยนะ
คิรัว
ฉันบอกให้ไปให้พ้นยังไงล่ะ ตามใจกันแล้วกัน
อืม
ขันจริงๆอุ้ยขันก้นจริงๆอุ้ย
อ้าว
โอ้ยอนิตาเขาบอกฉันมาแล้วนายก็คือคนของตระกูลโซดิกสินะ
แล้วยังไงอ่ะ
แหมไม่เห็นจะต้องมีน้ำโหเลยนี่นะ
ก็นายนั่นแหละอยากหาเรื่องก่อนทำไมอ่ะ
เออนี่แล้วอนิตาเขาเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
มันไม่เกี่ยวกับพวกนายหรอกนะ
อย่าพูดแบบนั้นสิฮะบอกผมหน่อยเถอะ
อืมก็ คงไม่โดนลงโทษสาหัสสกรรจ์นักหนาหรอก ก็แล้วแต่กรณีเขาอาจจะหมดสิทธิสอบฮันเตอร์ไปตลอดชีวิต
เอ๊ะ
เป็นห่วงเขาสิ
เออไม่มีทางที่จะอนุโลมกันบ้างเลยหรือไงฮะ
ฉันเองก็ลำบากใจ เอาก็ได้ แต่ว่าต้องมาเดิมพันให้เอาชนะฉันให้ได้ก่อนนะ
เดิมพันเหรอ
เอานะเกมนี้ง่ายนิดเดียว จนกว่าเราจะไปถึงจุดหมายต่อไป ถ้าแย่งลูกบอลจากฉันไปได้แล้วก็พวกนายก็เป็นฝ่ายชนะและฉันจะละเว้นโทษแม่หนูคนนั้น
ขอโทษทีนะทำไมฉันต้องทำเพื่อยายคนนั้นด้วยอะ
ฉันก็เหมือนกัน ฉันไม่อยากได้รับความปราณีจากพวกนักฆ่าหรอกนะ
อุ้ยเอาเถอะเอาเถอะนี่มันก็แค่เกมอย่าไปซีเรียสเลยนี่หรือว่าพวกนายไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะฉันได้อะแล้วไม่กล้าใช่ไหมล่ะ
อะไรนะ
ฟังให้ดียังเดิมพันอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะถ้าพวกนายชนะแล้วก็นายจะได้เป็นฮันเตอร์ทันทีเลย
อ๋อ
ฮะ
จริงเหรอฮะ
อุ้ยคนอย่างประธานกรรมการพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นแหละ
หืม
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
แบบนี้ก็น่าสนไม่เบาแฮะ
แบบนี้ก็น่าสนใจไม่เบาแฮะ
พวกนายจะเล่นงานแบบไหนก็ตามสบายแต่ฉันไม่โต้ตอบหรอก
ตกลงตามนี้จริงๆนะ
โอเคโอเค
งั้นฉันเริ่มก่อนแล้วนะ เฮ้ย
อืม
หมอนั่นมันแก่จริงหรือเปล่าทำไมถึงเร็วขนาดนี้
อืมดูถูกคนแก่
ถ้าอย่างนั้นต้องหยุดการเคลื่อนไหวให้ได้ซะก่อน
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อฮะ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่แน่นี่ นี่แน่นี่แน่เออเออนี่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 เฮ้อมันอัดแหลกแบบไม่เกรงใจเลยฮะถ้าเป็นคนธรรมดาป่านนี้ต้องโดนหามส่งโรงหมอไปแล้ว
อืมแต่แกนี่ขาแข็ง ยังกับเหล็กสามหุนเลย
โอ้ได้ยินนะเป็นยังไงหมดแรงซะแล้วเหรอ
น้อยดูถูกกันนักนะ งั้นคอยดูกันแล้วกัน
นี่ขาเดียวด้วย <laughs>
หายไปแล้ว
โอ้โหมันอำพรางจิตสัมผัสของตัวเองและหลบซ่อนตัวอยู่ในเงาของความมืด วิชาแฝงเงาเป็นหนึ่งในพื้นฐานของนักฆ่า
แสดงว่า คิดว่าเอาจริงซะแล้วสิ
อืม ข้างหลังเหรอ
เสร็จฉันละ
คุณเนเทโร่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆแล้ว เอ๊ะ แล้วคิรัวหายไปไหนอะ ติดตามชม Hunter Hunter ในตอนหน้านะครับ มาดูกันสิว่าคิรัวเป็นคนดีหรือว่าคนเลวกันแน่
聞いたのね、大地にそよぐ風の声、遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。